อาทิตย์ที่ผ่านๆมานะคะ ก็หลายคนเนี่ยก็อาจจะเห็นผ่านๆตากันแล้วเนาะว่ามันมีหนังไทยเข้านะคะ ที่เป็นแนวแอคชั่นอาชญากรรมเรื่องหนึ่งเข้าฉายที่ Netflix เนาะ และเชื่อว่าคนดูเนี่ยก็น่าจะเดากันออกอยู่แล้วเนาะว่ามันคือเรื่องอะไร เพราะว่าชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วแหละเนาะว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ นั่นก็คือเรื่องตี๋ใหญ่ ฤกษ์ดาวโจรนั่นเองค่ะ ตี๋ใหญ่เนี่ยก็ถูกนำกลับมาทำเป็นหนังอีกครั้งค่ะ ซึ่งก็ฉายผ่าน Netflix นะคะ โดยใช้ชื่อเรื่องว่าตี๋ใหญ่ ฤกษ์ดาวโจร โอ้โห แค่ชื่อนะคะ ก็เรียกได้ว่าน่าติดตามมากแล้วจริงๆค่ะ แต่นักแสดงที่มาเล่นเป็นตี๋ใหญ่นะคะ ก็ยิ่งทำให้น่าติดตามยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าเวอร์ชันที่เจ็ดนี้นะคะ ก็ได้อาโปณัฐวิญญ์ วัฒนกิติพัฒน์มาเล่นนะคะ เรียกได้ว่าพอเห็นทรงของอาโปเนี่ยก็โอ้โห ร้องออกมาเลยค่ะ คือตะโกนว่าตี๋ใหญ่อะ เออคือแบบว่าบวกการแสดงของอาโปแล้วเนี่ยก็ พูดตรงๆนะคะว่าทุกคนที่ได้ดูเนี่ยเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ซึ่งจูก็ไปแอบดูมาแล้วนะคะ คือเรื่องราวเวอร์ชันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตี๋ใหญ่ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนๆเลยก็ได้ค่ะ คือเราอาจจะมีภาพจำว่าตี๋ใหญ่เนี่ยจะต้องปล้นแล้วก็เอาชีวิตรอดจากตำรวจมาได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษหรือมีวิชาอาคมแข็งแกร่งแน่ๆนะคะ แต่สำหรับตี๋ใหญ่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยคือจะชวนให้ทุกคนคิดว่า เอ๊ะ หรือตี๋ใหญ่ที่ระดับตำนานคนนี้เนี่ยคือจะมีอาคมจริงๆ หรือเป็นแค่การเล่นกลนะคะ เอาไว้ใช้หลอกเวลาที่ต้องการปล้นกันแน่ นึกออกไหม เออ ซึ่งมันก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่สนุกมากๆเหมือนกันนะคะ คือมันชวนให้เราคิดตามอะว่า เอ้ย หรือจริงๆแล้วจะไม่มีอาคม อ่า อาจจะเป็นการเล่นกลหรือเปล่า อ่ะ สำหรับใครนะคะที่เราจะไม่พูดเยอะเนาะ ถ้าใครอยากจะไปดูนะคะ ก็ไปดูได้ที่ Netflix เลย นอกจากตำนานตี๋ใหญ่จูก็มีประวัติตัวจริงของตี๋ใหญ่มาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ตี๋ใหญ่นะคะมีชื่อจริงว่ากรประเสริฐช่างเขียนค่ะ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะ เขาเกิดมาในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ อาศัยอยู่ที่ตำบลดอนไผ่ อำเภอดำเนินสะดวกนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ครอบครัวของตี๋ใหญ่นะคะ ก็ไม่ได้ฐานะร่ำรวยอะไรมากนะคะ ค่อนไปทางจนด้วยซ้ำนะคะ พ่อแม่ของเขาเนี่ยก็ทำสวนค่ะ ขายผักผลไม้นะคะ หาเลี้ยงลูกทั้งเจ็ดคนโดยที่มีตี๋ใหญ่นะคะ เป็นพี่คนโตสุดค่ะ ตี๋ใหญ่เนี่ยก็เรียนจบแค่ป สี่ เท่านั้นนะคะ ก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะมาช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ ซึ่งจุดเปลี่ยนชีวิตของตี๋ใหญ่นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพลิกผันเลยนะคะ ก็คือพอเริ่มเข้าช่วงวัยรุ่นนะคะ ตี๋ใหญ่ก็ออกจากบ้านเกิดเข้ามากรุงเทพค่ะ ซึ่งเขาก็ปล้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ตอนนั้นเนี่ยตี๋ใหญ่ก็อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ก็เป็นบ้านเศรษฐีคนหนึ่งค่ะ คือจากนั้นเนี่ยตี๋ใหญ่นะคะ ก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นโจรปล้นฆ่านะคะ เพราะเขาสามารถแบบว่า หนีการจับกุมของตำรวจได้โดยตลอดค่ะก็คือแบบจับตัวยากมากๆนะคะจนเริ่มเกิดข่าวลือค่ะว่าตี๋ใหญ่เนี่ยมีคาถาอาคมนะคะแล้วก็สามารถ คุมลูกน้องนะคะในการออกปล้นเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะซึ่งแต่ละครั้งนะคะก็ได้ทรัพย์สินมหาศาลเลยทีเดียวค่ะคือเคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่เขาบุกปล้นร้านทองนะคะก็เอาทองรูปพรรณเนี่ยมาเป็นมูลค่านะคะก็ล้านบาทเลยค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าค่าหัวของตี๋ใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าโหพุ่งสูงถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็คือมัน ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะทุกคนซึ่งวาระสุดท้ายชีวิตของตี๋ใหญ่นะคะก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็กำลังหลบหนีการจับกุมของตำรวจค่ะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าการเสียชีวิตของตี๋ใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะคือตอนนั้นเนี่ยเขาก็เล่ากันว่ารถตี๋ใหญ่เนี่ยกำลังหลบหนีค่ะตำรวจเนี่ยก็ขับไล่ล่าระดมยิงนะคะจนประกบรถของตี๋ใหญ่ได้ค่ะแล้วก็เห็นว่าตี๋ใหญ่เนี่ยนอนตายอยู่ในรถเลยนะคะจึงไม่แน่ชัดว่าการเสียชีวิตของตี๋ใหญ่เนี่ยคือมาจากกระสุนของตำรวจหรือไม่นะคะเพราะว่ามีข่าวลือว่าลูกน้องที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยหักหลังค่ะยิงเขาตาย คารถเลยนะคะแล้วก็โดดหนีลงจากรถนะคะก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตจริงของตี๋ใหญ่นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะคะขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะว่าสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ